นี่ระนาการเดินทางของชีวิต ต่างปากกัดตีนถีบเร่งรีบหา เดินเข้าไปย่างเข้าแรแก่ชรา อีกไม่ช้าคงต้องดับ กันทุกคน เปิดประตูสู่ธรรมนำชีวิต เปิดประตูสู่จิตอันผ่องใส เปิดประตูสู่ปัญญาพัฒนาจิตใจ เปิดประตูสู่หัวใจใส่เสียงธรรม นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ รวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ กราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ ขอจงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกันทุกคน ทุกท่าน ขอทุกท่านจงใจบุญเหมือนพระเวสสันดร ขอให้ได้รับพรสิบประการเหมือนนางผุสดี ขอให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขา ขอให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตร ขอให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะ ขอให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ขอให้มีโชคลาภเหมือนดั่งพระศรีวลี ขอให้หายโรคีมั่งมีเหลือใช้ตลอดกาลละนานเทอญสาธุ ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่ รายการธรรมะ กระผมหรือว่าอาตมาภาพพระครูสรการธีรคุณ เจ้าวาดวัดป่าธรรมวงศาราม บ้านสำโรง ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ เดินทางมา พบปะพูดคุย <coughs> ไปให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจกับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเป็นประจำ กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าว ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนได้ฟัง เพื่อที่จะได้นำไปคิดนำไปปรับใช้ ในการดำเนินดำรงชีวิตประจำวัน เป็นการมาชี้ทางออก บอกทางถูก ปลูกฝังความถูกต้อง ปกป้องพระพุทธศาสนา นำพาสังคมให้เกิดความสงบสันติสุขร่มเย็น ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเมื่อเราท่านทั้งหลายได้เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งเลื่อนอย่าเพิ่งหายไปทางไหนตั้งใจฟังตั้งใจจำ ตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดี เอาบุญด้วยกันนะโยมนะบุญประการที่หนึ่งบุญสำเร็จจากการที่โยมได้เข้ามาฟังธรรม การได้ยินการได้ฟังพระสัทธรรมนี่มันก็เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นกับตัวกับตนของเราแล้ว ส่วนบุญประการที่สองก็คือบุญสำเร็จจากการที่โยมได้แชร์ธรรมของพระอาจารย์ไป ฟังธรรมะฟังอยู่ แห่งหนตำบลใดชัดเจนไหมแชร์ให้พระอาจารย์แล้วกี่แชร์กี่กลุ่มก็เจริญพรได้โยมเด้อได้ช่วยแสดงความคิดเห็นหรือว่า คอมเมนต์เข้ามาให้พระอาจารย์ได้รับทราบหน่อยจะถือว่าเป็นกำลังใจอย่างดียิ่งให้กับพระอาจารย์เลยนะโยมนะโดยเฉพาะโลกอยู่รอดได้ด้วยกำลังใจ กำลังใจเป็นสิ่งที่ยุคทุกยุคทุกสมัยทุกคนต้องการดังนั้นเรามา สรรสร้างกำลังใจให้กันนะโยมเนาะพระอาจารย์ก็พยายามในการที่จะมาเข้ารายการแหละเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาเป็นกำลังใจให้โยม ผ่านการหยิบยกนำเอาธรรมมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวนะครับฉะนั้นเมื่อโยมได้เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ให้พระอาจารย์ด้วยนะคนละหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยกลุ่มหนึ่งร้อยบุคคล เพื่อเป็นการบูชาธรรมแล้วก็เป็นการถวายกำลังใจพระอาจารย์นี้นะโยมนะ อ่ะต้องขออภัยญาติธรรมของเราด้วยที่ นะเลทเวลานะครับ สืบเนื่องจากเมื่อช่วงบ่าย พระอาจารย์ก็พาพระพาเณรในการจัดสถานที่ในการที่จะสวดมนต์ข้ามปี พอจัดเสร็จเข้ามาในห้องก็เลยเหนื่อย <coughs> ขออภัยนะฮะเหนื่อยก็เลยนั่งพักผ่อนนะครับสาธุขอโมทนาปีเก่าใกล้จะหมดไปแล้วเจ้าค่ะ ปีใหม่ใกล้จะย่างเข้ามานี้นะโยมนะ ดังที่พระอาจารย์บอกว่าวันเวลามันไม่มีมันไม่ได้มีเก่าไม่ได้มีใหม่หรอกนะโยมนะ วันเวลามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวัฏจักรของ วันแล้วก็เวลานั่นแหละมันเป็นสมมุติบัญญัติที่มนุษย์ได้ไป บัญญัติขึ้นว่าวันนี้นะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์อย่างนี้ ปีนี้ ปีหนึ่งมีสิบสองเดือน <coughs> เดือนหนึ่งมีสามสิบกว่าวันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่จริงมันเวลามันไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่เลยนะฮะมันเป็นสมมุติบัญญัติที่มนุษย์เราได้บัญญัติขึ้นมาเพื่อที่จะได้รู้ว่าเออมันกี่วันกี่เวลาแล้ว <coughs> กี่ปีแล้วอายุเราเท่าไหร่แล้ว <coughs> ฉะนั้นโยมอายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไปนะ เวลา มันไม่ได้ผ่านเปล่า <coughs> มันไม่ได้ผ่านมันมันมันไม่ได้ผ่านไปโดยโดยโดยเปล่าประโยชน์นะโยมนะ มันได้นำพาเอาชีวิตหรือว่าอายุของคนให้เรา สั้นลง <coughs> สั้นลง อายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไปนะโยมนะ เราท่านทั้งหลายจะมีเวลาเหลือบนโลกใบนี้อีกกี่วันเราไม่ เราไม่สามารถในการที่จะรับรู้ได้เลยนะโยมนะ เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้ เร่งทำแต่กรรมดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำ โยมจะคิดจะทำอะไรจะให้อะไรกับใครจะไปไหนรีบไปเหอะโยม นะเพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราพระอาจารย์ถึงบอกว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ทอทอทอ คำว่าทอทอทอในที่นี้ก็คือทำทันที นะเพราะอะไรพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่าคนเรานี่ <coughs> มีเวลาเหลือบนโลกใบนี้เพียงแค่สามวัน นะฮะจะเป็นโยมเป็นพระอาจารย์ก็ตามเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นเด็กก็ตามนะ เราท่านทั้งหลายนี่ โอ้ฝุ่นมันเยอะจริงๆ รู้สึกว่าขมคอสูด นี่เอามือลูบเนี่ยโอ้ฝุ่นเยอะมาก ยิ่งกุฏิทรงไทยพระอาจารย์นี่ช่วงนี้หน้าลม <coughs> ฝุ่นเยอะนะโยมนะตอนเช้า รับแขกเนี่ย <coughs> ฝุ่นเยอะมากเลยรู้เลย นะ พูดถึงไหนแล้วโยมคนเรามีเวลาเหลือบนโลกใบนี้เพียงแค่สามวันใช่ไหมโยม เมื่อวานเราใช้ไปแล้ว วันนี้ เรากำลังใช้อยู่ พรุ่งนี้จะได้ใช้หรือเปล่าเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้นะโยมนะ โดยเฉพาะ พรุ่งนี้กับชาติหน้า เราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้ว่าอะไรจะมาถึงก่อนกันนะ ฉะนั้นโยมคิดจะทำอะไรคิดจะไปไหนคิดจะอยากจะให้อะไรกับใครอยากจะบอกรักใครอยากจะดูแลใครอยากจะตอบแทนบุญคุณใครให้ <coughs> ทอทอทอเลยโยมทันทันทีทำทันที โยมจะไม่โยมจะไม่ได้มาเสียใจทีหลังนะฮะ ว่าโอ้เสียดายเวลาน่าจะทำน่าจะไปน่าจะให้นั่นให้นี่กับคนนั้นคนนี้นะครับ อืมฉะนั้นก็อย่าประมาทนะ โดยเฉพาะอย่าประมาทในเวลาโดยเฉพาะในช่วงเทศกาล ปีใหม่นิยม ก็เจ็ดวันอันตรายนะโยมเนาะนะข่าวการเสียชีวิตจากการเดินทาง ข่าวการเสียชีวิตจากประสบอุบัติเหตุข่าวการเสียชีวิตจากการทะเลาะเบาะแว้งตบตีต่อยกันฆ่ากันก็ มีให้เห็นไม่เว้นแต่ละปีนะโยมนะปีละหลายศพด้วยนะปีนี้ไม่รู้ว่ากี่ศพ <coughs> ขอไป ปี ปีนี้ไม่รู้ว่ากี่ศพแล้วนะโยมนะ อืมฉะนั้นก็ใครที่กำลังเดินทางอยู่กำลังฟังอยู่ก็ นะขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะโยมนะ กลับมา ถึงบ้านแล้วก็ นะครับ มา ฉันน้ำ แล้วก็ยาฟ้าทลายโจรโยมมาอย่างนั้นอืมนะสาธุนะโยมแม่ <coughs> จิรวรรณหินแรงโยมแม่ปฏิดาโพสีก็บอกว่า เครื่องคอไอเจ้าค่ะอืม ทานฟ้าฉันน้ำแล้วก็ ฉันน้ำทลายฟ้าทลายโจรบอกคุณแม่หรือยังไงยายาฟ้าทลายโจรใช่ไหม อืมอาสาธุโขโมทนาเนาะ เอาละโยมก็จะได้พูดธรรมะให้โยมได้ฟังนะครับ วันนี้พระอาจารย์จะได้พูดต่อ สะเดาะเคราะห์รับปีใหม่ เนาะในช่วง ปีใหม่นี้เพื่อเป็นการ <coughs> เพื่อ <coughs> โอ้จะได้พูดหรือเปล่า เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่แก่ครอบครัวแก่ตัวกับแก่ตนของเราเนาะในการเริ่มต้นศักราชใหม่ เราก็จะนิยมในการที่จะไป <coughs> ในการที่จะไป เข้าร่วมพิธีนะฮะสวดมนต์ข้ามปีก็ดีหรือแม้แต่ไปสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีก็ดีนะโยมนะ ฉะนั้น พระอาจารย์ก็เลยอยากจะบอกวิธีอีกวิธีหนึ่ง ที่มันจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีให้โยมด้วยการที่ โยมไปทำบุญ โดยเฉพาะทำบุญในด้านต่างๆมันจะส่งเสริมมันจะหนุนดวงมันจะส่งผลให้ชีวิตของเรา ได้อานิสงส์ได้ผลบุญในด้านนั้นด้านนั้น ด้านนี้ใช่ไหมโยม อ่ะสาธุขอโมทนานะ เดี๋ยวจะเล่าให้โยมได้ฟัง อ่ะต่อมาธรรมะที่พระอาจารย์จะนำมาพูดก็คือการสะเดาะเคราะห์รับปีใหม่นะโยมเนาะ อาจารย์ก็ได้พูดมาตั้งแต่เมื่อวานแหละการสะเดาะเคราะห์ รับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราก็เน้นให้เราสะเดาะเคราะห์ด้วยการทำบุญการทำบุญมันก็จะเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้เราเป็นในตัว โดยเฉพาะการทำบุญแต่ละด้านมันก็จะทำให้เราได้รับอานิสงส์ไปในตัวนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอานิสงส์จากการบริจาคเลือดที่พระอาจารย์พูดเมื่อวานที่ค้างไว้นะโยมเนาะอาจารย์เป็นคนที่กลัวเข็มแล้วก็เป็นคนที่เข็นเลือดเยอะๆไม่ได้จะเป็นลม ก็เลยเป็นคนที่ไม่เคยบริจาคเลือดเลยนะโยมนะแต่ตรงกันข้ามกับญาติธรรมบางคนโอ้ยโยมบริจาคให้กับสภากาชาดเดือนละครั้งว่าอย่างนั้นร้อยกว่าครั้งแล้วว่าอย่างนั้น ก็เลยว่าเวลาโยมเสียเลือดเยอะๆนี่โยมโยมวูบไหม โยมรู้สึก สุขภาพ <coughs> รู้สึก <coughs> ร่างกายมันอ่อนเพลียไหมหรือเป็นยังไงบ้าง โยมว่ามันก็ไม่เป็นไรนะก็ปกตินะอาจารย์เพียงแค่เราพักผ่อนให้เพียงพอถ้ารู้ว่าจะไปบริจาคเลือดแต่อาตมาภาพไม่เอาโยมจ้างก็ไม่เอาโยม นะครับกลัว <laughs> ดังนั้นโยมใครที่บริจาคได้ก็สาธุโขโมท <coughs> โมทนา โมทนานะโยมนะ โดยเฉพาะ อานิสงส์ของการบริจาคเลือดนี่มันจะเป็นการต่ออายุให้ยืนยาว นะฮะปีใหม่นี้โยม ถ้าโยมอยากจะสะเดาะเคราะห์พระอาจารย์แนะนำแนะนำว่าอย่างนั้นขอไปแนะนำให้โยม <coughs> ได้สะเดาะเคราะห์ด้วยการบริจาคเลือด เพราะการบริจาคเลือดมันจะเป็นการต่ออายุให้ยืนยาวนะฮะ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุมีบาดแผลขนาดใหญ่ทางรอดก็คือต้องได้รับอ่าต้องได้รับเลือดใช่ไหมโยมเวลาที่เจ็บป่วยด้วยโรคภายในต้องทำการผ่าตัดทางรอดก็คือต้อง ต้องได้รับเลือดใช่ไหมโยมนั่นคือเลือดนี่มีความจำเป็นสำหรับการรักษาชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่คาบเกี่ยวระหว่างความเป็นและความตายให้มีชีวิตรอดนะ ดังนั้นการบริจาคเลือดก็เหมือนกับเราได้ได้มอบทางรอดให้หนึ่งชีวิตหรือมากกว่านะไม่ต่างอะไรกับการให้ชีวิตเพียงแต่ว่า เรานี่ไม่จำเป็นต้องมอบชีวิตของเราให้กับผู้อื่นแต่เป็นการมอบส่วนหนึ่งของชีวิต นะฮะการให้ชีวิตก็คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะอานิสงส์ที่เกิดนี่ไม่ธรรมดาโยมสามารถในการที่จะตัดกรรมหนักได้เกือบทั้งหมดเลยนะ กุศลที่เกิดจากการบริจาคเลือดโยมจะเป็นดังเกราะเพชรที่แข็งแกร่ง คอยคุ้มครองดวงชะตาของเราให้ปราศจากเคราะห์และก็อุปสรรค เหนือกว่าอื่นใดโยมกุศลที่เกิดขึ้นก็จะย้อนกลับมาต่อชีวิตของเราให้ยืนยาว และยังจะส่งผลให้เกิดอานิสงส์ในด้านอื่นๆอีกมากมาย ส่งผลทางด้านสุขภาพนะกายสุขภาพจิตดีนะฮะอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยบันดาลเงินทองที่เกิดจากลาภผล หน้าที่การงานดีเงินทองที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงก็มีมากเกิดมงคลทางด้านความราบรื่นช่วยปัดเป่าอุปสรรค เสริมบารมีเสริมความยำเกรงแล้วก็ปราศจากศัตรูบรรเทาเคราะห์ที่หนักหนาให้เบาบางตัดเคราะห์กรรมที่เคยทำแท้งได้นั่นเองนะโยมนะตัดกรรมที่เคยทำให้ชีวิตหนึ่งชีวิตใดต้องแตกดับได้นะในยามที่เจ้าหน้าที่ การงานเต็มไปเข้าไปในในยามที่ <coughs> หน้าที่การงานของเราเนี่ยโยมเต็มไปด้วยอุปสรรค นะเพิ่งผ่านอุบัติเหตุมาครั้งใหญ่หรือถูกทักว่ากำลังจะเกิดเคราะห์หนักโยมโดยเฉพาะรอบปีชงทั้งสี่ ที่เกณฑ์ดวงชะตาจะตกต่ำในทุกๆด้านโยม นะ แม้เศษเคราะห์ก็สามารถส่งผลให้ดวงชะตาอาจจะขาดสะบั้นได้เลยทีเดียวนะโยมนะกุศลที่เกิดจากการบริจาคเลือดเนี่ยจะช่วยผ่อนบรรเทาเคราะห์หนัก แล้วก็จะช่วยกดเอาเคราะห์กรรมไม่ให้แสดงผลในช่วงที่ดวงตก นะ หากเราทำงานที่มีความเสี่ยงเช่นทหารตำรวจ นะกุศลที่เกิดจากการบริจาคเลือดจะช่วยปกป้อง เรือนชะตาของเรานะหากเรามีญาติใกล้ชิดที่กำลังเจ็บป่วยหรืออยู่ระหว่างความเป็นความตายโยมนะฮะ ความเป็นความตายเนี่ยกุศลที่เกิดจาก นะฮะ กุศลที่เกิดจากการบริจาคเลือดนี่สามารถส่งผ่านไปต่อชีวิตให้กับคนที่เรารักได้เช่นเดียวกัน นะ ทีนี้โยมอานิสงส์ที่ส่งผลในภพหน้าการบริจาคอวัยวะเกิดอานิสงส์มากอย่างที่เราคาดไม่ถึง อานิสงส์ที่เกิดจะเป็นสิ่งผลักดันให้ให้เราได้เกิดเป็นเจ้าคนนายคนเกิดในตระกูลที่มีเงินทอง ใช้สอยไม่ขาดมือสติปัญญาดีด้วยนะโยมนะหน้าตาผ่องใสนะ นะหล่อเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีดูดีเหมือนแม่วิอาสวยเหมือนแม่วิสาขานะ มหาอุบาสิกาหล่อเหมือนปู่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีดูดีเหมือนพ่อครูประเสริฐนี่แหละโยม <laughs> เตะเข้าโกตัวเองแล้วว่าอย่างนั้นฉะนั้นสติปัญญาดีหน้าตาผ่องใสมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะแล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นไร้อุปสรรคร่างกายครบสามสิบสองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุยืนนี่นะโยมนะฉะนั้นแนะนำปีใหม่นิยมใครที่อยากจะสะเดาะเคราะห์นะ พระอาจารย์แนะนำให้โยมสะเดาะเคราะห์ด้วยการทำบุญทำบุญบริจาคเลือดไปที่โรงพยาบาลเลยโยมฉันต้องการบริจาคเลือดแต่โยมต้องให้เขาเช็คเลือดโยมด้วยนะว่าได้ไหมไม่ใช่ว่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงหรืออายุมากแล้วอยากจะไปบริจาคเลือดเนี่ยต้องลองให้เขาตรวจดูก่อนนะเช็คดูเลือดก่อน นะครับไม่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มสี่สุ่มห้าเห็นพระครูบอกว่าบริจาคเลือดเป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วก็เป็นการได้บุญใหญ่ฉันจะไปแล้วพรุ่งนี้ โยมบางท่านบางคนเก้าสิบปีนอนติดเตียงจะไปบริจาคเลือดอย่างนี้ ก็ก็ก็ต้องดูเหมือนกันนะโยมนะ หรือเดือนหนึ่งเขาก็จะมีการรับบริจาคเลือดครั้งหนึ่งเนาะที่สภากาชาดไทย นะเขาก็จะบริจาคที่อำเภอเนาะเขาก็มีหนังสือมาหาที่วัดเราทุก ทุกเดือนนะธรรมภาพก็ <laughs> ไม่กล้าบริจาคนะโยมนะ กลัวนะครับ อ่ะทีนี้โยมมาดู การที่เราท่านทั้งหลายจะสะเดาะเคราะห์นะประการต่อมานะที่พระอาจารย์อยากจะแนะนำ ก็ด้วยการทำบุญตักบาตร นะโยมนะ การทำบุญตักบาตรเนี่ยโยมมันเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลในทุกด้านเลยนะ การที่เราใส่บาตรทุกเช้าทุกเช้าตอนพระมาบิณฑบาตเนี่ยโยม อานิสงส์จากการทำบุญตักบาตรเนี่ยมันจะเสริมความเป็นสิริมงคลให้เราในทุกด้านเลย โยม เราอาจจะคิดว่าการทำบุญตักบาตรเกิดกุศลไม่มากสู้การสร้างศาสนสถานการถวายสังฆทานหรือการให้ชีวิตไม่ได้ อ่าแต่จริงๆแล้วการทำบุญตักบาตรในตอนเช้านี่แหละโยม เป็นอะไรที่ได้บุญมาก นะ พระอาจารย์เคยพูดไว้คลิปหนึ่งเนาะนานแล้วใส่บาตรอย่างไรให้ได้บุญมากเดี๋ยวมีโอกาสพระอาจารย์จะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนไม่งั้นหลง นะฮะ วันนี้อะไรหลงลืมมากเลยอาตมาภาพแก่แล้วบ่หรือยังไง <laughs> อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพูดเรื่องนี้เนาะใส่บาตร อย่างไร ให้ ได้ บุญมาก นะฮะเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้ในในคลิปต่อไปนะโยมนะ แต่วันนี้โยมแนะนำญาติโยมปีใหม่นี้ใครที่อยากจะสะเดาะเคราะห์พระอาจารย์แนะนำสะเดาะเคราะห์ด้วยการใส่บาตรทำบุญตักบาตรนี่แหละ อย่างที่พระอาจารย์ปรารภไปเมื่อกี้ว่าหลายคนคิดว่าการทำบุญตักบาตรเนี่ยเกิดกุศลไม่มาก สู้การสร้างศาสนสถานการถวายสังฆทานหรือการให้ชีวิตไม่ได้ แต่จริงๆแล้วโยมการทำบุญในตอนเช้าๆนี่แหละโยมเป็นอะไรที่ได้บุญมาก อีกทั้งเป็นการสร้างบุญกุศล ที่ทำได้ไม่ยากนะโยมนะทำได้ไม่ยาก ไม่ต้องนั่งรถลาไปไกลๆเพราะพระท่านมาโปรดถึงหน้าบ้าน เป็นการสะสมบุญบารมีไปทีละเล็กทีละน้อยนะอีกทั้ง ยังช่วยฝึกตนให้เป็นคนมีระเบียบวินัย ไม่เกลียดค้านนะไม่ไม่เกลียดค้านเป็นคนนอนตื่นสายการตื่นเช้าๆมาร่วมกันเตรียมของใส่บาตร การพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยโยมจะช่วยให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะ แล้วก็ช่วยสร้างความสามัคคีกลมเกลียวอีกทั้งยังช่วยให้เกิดความสงบร่มเย็นแล้วก็เพิ่มความรักให้แก่กันมากมากยิ่งขึ้น เกิดภพใดเราก็จะเกิดมา อ่าเป็นคนครอบครัวเดียวกันเกิดมาผูกพันกันอีกนั่นเองนะฮะการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าๆเนี่ยโยมจะช่วยให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะสุขภาพจิตที่ดีนะ เพราะการนอนอ่า อุดคูอยู่บนเตียงไม่ก่อประโยชน์ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร เป็นเพียงแต่การผลาญเวลาให้หมดไปโดยเปล่าประโยชน์ คนสมัยก่อนโยมจะใส่บาตรพระก่อนที่จะออกไปทำไร่ทำนา ผู้คนออกมายืนหน้าบ้านยิ้มแย้มแจ่มใสกล่าวคำทักทายกัน นะอาตมาภาพนี่ใส่บาตรตั้งแต่เป็นเด็กนะอยู่กับยายยาย บังคับให้ใส่ นะฮะ เพราะ <laughs> ถ้าไม่ใส่บาตรก็จะไม่ได้กินข้าวไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะยายอาตมาภาพจะถือมากเลยว่าให้ทานก่อนกินข้าวปากหม้อนี่ต้องถวายพระตอนมาบิณฑบาตก่อนไม่งั้นไม่ให้ใครแตะ นะฮะยายอาตมาภาพ หรือวันไหนรีบมากจริงโยมกลัวไม่ทันหรือมีธุระต้องไปจะไป <coughs> รีบไปโรงเรียนเขาจะพาไปแข่งกีฬาไปเข้าค่ายลูกเสืออย่างนี้ ท่านก็อ่าถ้าถ้าถ้ารีบมากนะตักไว้ให้ถ้วยหน่อยหนึ่งก่อน ตักไว้หนึ่งให้ให้ถ้วยน้อยหนึ่งก่อน นะข้าวปากหม้อนี่แหละเพื่อที่จะไว้ใส่บาตร เราถึงจะไปกินได้นี่คือให้ทานก่อนกินจริงๆนะฮะ ฉะนั้นคนสมัยก่อนนี่จะใส่บาตรพระก่อนที่จะออกไปทำไร่ทำนา นะแล้วก็ก่อนที่จะกินก็จะใส่บาตรก่อน เพราะเราถือคติว่าถ้าเราได้กินของต่อจากพระได้ถวายพระก่อนมันจะเป็นสิริมงคลใช่ไหม ฉะนั้น ในยามเช้าๆผู้คนออกมายิ้มยืนหน้าบ้านก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสกล่าวคำทักทายกันก็ย่อมส่งผลให้เกิดความสามัคคีใช่ไหมเกิดความเกื้อกูลในสังคม ผู้คนก็จะมีศีลมีบุญบารมีเสมอกันอันจะนำมาซึ่งสังคมในอุดมคติ ถ้าหากเป็นไปได้โยมให้เริ่มต้นที่ตัวเรานะแล้วก็ชักชวนเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะ เราก็จะยิ่งได้รับอานิสงส์มากเพิ่มเติมขึ้นเป็นการทำบุญร่วมกันเสริมให้ ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนานี้เจริญรุ่งเรือง ความเป็นสิริมงคลทั้งหมดทั้งมวลที่พระอาจารย์ว่ามาก็จะย้อนกลับมาเสริมมงคลให้กับเราในทุกๆด้านเลยนะ เป็นการสะสมบุญบารมีเพื่อนำไปไปใช้ตัดกรรมเก่า เกื้อหนุนให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะการใส่บาตรเนี่ย เป็นเกราะป้องกัน เราเนี่ยจากสิ่งอัปมงคลและคุณไสย แล้วก็เสริมด้านอุปถัมภ์แล้วก็เกื้อกูลชักนำให้เกิดปิยมิตร นะ จะได้คู่ครองที่เปี่ยมไปด้วย บารมี ปรารถนาลูกก็จะได้ลูก นะฮะปรารถนาทรัพย์สมบัติเงินทองก็จะได้ดั่งใจหวัง หน้าที่การงานก็เจริญก้าวหน้ามั่นคง ปราศจากศัตรูและคนใส่ร้ายป้ายสีและปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพดีสุขภาพจิตดี สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีแล้วก็อายุยืนยาว นะฉะนั้นโยม เราอาจจะคิดว่าการใส่บาตรเป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากจึงไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนัก ทำให้บางครั้งแทนที่จะได้บุญกลับไม่ได้อะไรเลยนะ เริ่มจากการเตรียมอาหารเพื่อใส่บาตรโยมโยมต้องแยกอาหารสำหรับใส่บาตรพระในทันทีที่ทำอาหารเสร็จนะโยมนะ หรือทำของที่จะใส่บาตรเอาไว้เฉพาะต่างหากเด้อโยมเด้อไม่ใช่ว่าพอทำแล้วเนี่ยใครจะกินก็กินเมื่อพระมาก็เอาอาหารนั้นไปใส่บาตรนะ ฉะนั้นเพื่อให้พระท่านรู้ว่าบ้านของของเราต้องการทำบุญโยมให้ให้เราวางสิ่งสิ่งที่จะใส่บาตรเอาไว้เป็นกิจลักษณะนะ จะเป็น จะตั้งเป็นโต๊ะหรือจะยืนถือถาดรอก็ได้ แต่ท่าน ต้องยืนรอพระนะโยมนะ โยมต้องยืนรอพระ <laughs> ไม่ใช่ตั้งเอาไว้แต่ของที่จะใส่บาตร พอหากเป็นเช่นนั้นโยมพระคงไม่สามารถหยุดรอได้คงต้องเดินผ่านไปการยืนรอ การยืนรอพระเนี่ยควรถอดรองเท้าไว้ก่อนล่วงหน้านะโยมนะไม่ใช่เมื่อพระมาถึงแล้วค่อยถอดนะฮะ หรือถอดแล้วก็ยืนเหยียบอยู่บนรองเท้าอย่างนี้ไม่ได้นะยังไงก็เท่ากับท่าน สูงกว่าพระอยู่ดีนะเมื่อพระมาถึงก็ให้กล่าวคำว่านิมนต์พระคุณเจ้าครับนิมนต์พระคุณเจ้าเจ้าค่ะ ไม่ใช่ จอดจอดจอดหยุดหยุดหยุดไม่ได้นะต้องใช้คำให้ถูกเมื่อใส่บาตรเสร็จก็ให้นั่ง ยองๆแล้วลงกับพื้นเพื่อรับพรนะหากจะกรวดน้ำก็ให้ทำหลังจากนั้น ไม่ควรรบกวนพระให้ท่านกล่าวนำกรวดน้ำนะเว้นเสียแต่ท่านนิมนต์พระเพื่อที่จะทำบุญ กรวดน้ำตั้งแต่แรกนะอาจจะเป็นการเสียเวลาพระท่าน ทีนี้โยมอานิสงส์ของการใส่บาตรนี้ก็จะส่งผลในให้เราในภพหน้าการทำบุญตักบาตรเป็นการสะสมบารมีแล้วก็เป็นการสะสมกำลังบุญที่ต่อเนื่องนะโยมนะ อันจะยังให้เกิดกุศลที่มหาศาล ช่วยให้เราได้ตัดกรรมเก่าแล้วก็กรรมที่ก่อให้ และกรรมที่ก่อในชาตินี้หากเราทำเป็นนิจโยมกุศลที่เกิดย่อมมีมากที่จะติดตัวเรา ที่จะติดตัวเราไปเกื้อหนุนเราอย่างนี้ไปเป็นทุนชีวิตในภพต่อๆไปเราก็จะได้เกิดในสถานที่ดียิ่งขึ้นเป็นลำดับ ได้เกิดในครอบครัวที่อบอุ่นบริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศแล้วก็จะเปลี่ยนไปด้วยปัญญาที่จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของตัวของเราเองนะโยมนะ นี่โยม ฉะนั้นแนะนำเด้อ ใครอยากที่จะสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองในช่วงปีใหม่นี้แนะนำให้ทำบุญใส่บาตร เพราะการทำบุญใส่บาตรเป็นการสะเดาะเคราะห์เป็นการเสริมมงคลให้เราในได้ให้เราได้ในทุกหลายด้านเลยดังที่พระอาจารย์กล่าวมา นั่นเองนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปพระอาจารย์จะพูดเกี่ยวกับเรื่องใส่บาตรนะใส่บาตรอย่างไรให้ได้บุญมากอยากฟังไหมโยม ถ้าอยากฟังขอหัวใจรัวๆรัวๆรัวๆน่าจะเป็นวันที่หนึ่ง ตอนเย็นพระอาจารย์อาจจะได้เข้ารายการอยู่นะครับ แต่คืนพรุ่งนี้พระอาจารย์ไม่ได้เข้ารายการนะ จะพาสวดมนต์ข้ามปีอาจจะไลฟ์สดให้โยมได้เห็นภาพบรรยากาศด้วยเนาะ จะได้ร่วมสวดมนต์ไปด้วยกันเนาะญาติธรรมทุกท่านทุกคน เอาเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นิยม เริ่มต้นด้วยความเป็นสิริมงคลด้วยการสวดมนต์นะโยมนะไม่ใช่ไปเคาน์ดาวน์ด้วยการร้องรำทำเพลงด้วยการเมาข้ามปีเมาหัวหลาน้ำฉลองกันอย่างนั้นอย่างนี้ นะเวลาที่จะมาเวลาที่ฉลองกันเนี่ยโอ้มันมีเวลาเยอะแยะมากมายพระอาจารย์ว่าควรที่จะเอาวันส่งท้ายปีเก่านี่แหละต้อนรับปีใหม่ในการเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เป็นมงคลพระอาจารย์ว่าชีวิตโยมจะเป็นมงคล นะ ทั้งตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยแหละพระอาจารย์ว่า ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีกระทำในสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีๆมันก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวกับตนเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะ ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองดูแลเรานั่นเองนะครับ โยมสุรพลบอกว่าปีนี้นะครับ ปีนี้ไม่ได้ไปร่วมสวดมนต์กับพระอาจารย์จะรอสวดตอนพระอาจารย์เข้ารายการครับสาธุครับผมเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะญาติธรรมเราก็ไม่มีใครเดินทางมาหรอกนะโยมนะ เห็นมามีโยมแม่ไพลินไพวันท่านเดียวแล้วก็มีญาติธรรมที่เดินทางมาจาก จังหวัดขอนแก่นบ่เห็นบ่เดินทางมาด้วยรถโดยสารมาถึงแล้ววันนี้นึกว่างานวันนี้ว่าอย่างนั้นนะก็เลยให้เต็นท์ไปกลางนอนที่ศาลาใหญ่ นะครับอยากจะมาสวดมนต์ ข้ามปีด้วยว่าอย่างนั้นเออสาธุ แล้วก็ญาติธรรมเรา ก็ไม่ได้มาเยอะปีนี้นะฮะมาสองท่าน หลักๆพระอาจารย์ก็เน้นพระเณรในวัดของเราผู้ปฏิบัติธรรมในวัดของเรา นะแล้วก็ชาวบ้านบางส่วนเนาะ ส่วนมากชาวบ้านนะลูกหลานเข้ามาเขาก็เลี้ยงฉลองกันที่บ้านนะโยมเนาะไม่ว่าที่ใดก็แล้วแต่แหละนะโยมเนาะแต่ที่วัดเราก็จะมีมีมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีก็เยอะอยู่ทุกปีนะฮะแต่ปีนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะว่าสวดใน พระธาตุเจดีย์ด้วยหนาวด้วย <laughs> เอออาตมาภาพได้พาพระพาเณรได้เตรียมสถานที่นะเอาก้อนก้อนฟางนะโยมนะภาษาเราเอิ้นว่าเฟื่อง ก้อนฟางอ่ะโยมมาวางให้โยมได้นั่งสวดมนต์ปีนี้นั่งหย่อนขาจะได้นั่งได้นานเนาะ แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ เรามากเลยปีนี้นะโยมนะ ทาง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิระธีรคุณ นะฮะเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดหลวงพ่อเมตตามาจำวัดอยู่ที่วัดเราพรุ่งนี้ แล้วก็จะมาให้โอวาท นะให้พรปีใหม่ด้วยโอ้สาธุดีใจ อย่างมากเลยนะครับเป็นปีที่สองแล้วที่หลวงพ่อท่านท่านประสานงานมาว่าจะมาพอดีท่านมีศาสนกิจอยู่ที่โซนนี้พอดี ท่านก็เลือกวัดเราอยากจะมาพักคิดถึงวัดว่าอย่างนั้นที่จริงก็มีวัดเจ้าคณะอำเภอวัดเจ้าคณะจังหวัดมีวัดหลายวัดที่อยากจะให้หลวงพ่อได้ไปพักนะแต่หลวงพ่อท่านก็เมตตาอาตมาภาพเมตตาชาว บ้านสำโรงแล้วก็ญาติธรรมของเราอย่างมากเลยหลวงพ่อก็เลยให้ เลขาประสานงานมาว่าจะมาพักด้วย นะแล้วก็จะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีด้วยโอ้ดีใจมากนะครับพระอาจารย์ขอยุติการ <coughs> พูดธรรมะเอาไว้เพียงแค่นี้นะโยมเนาะเอาไว้เพียงแค่นี้แหละนะโยมเนาะขอความสุขความรวยความสวยความดีความมั่งมีสีสุขความเจริญรุ่งเรือง ขอจงบังเกิดมีแก่ญาติธรรมของเราทุกท่านทุกคนนะโยมนะเดี๋ยวมารับพรปีใหม่จากพระอาจารย์ด้วยกันนะครับ